สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะจอก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะอีกเช่นเคยคือกลับมาโดยที่แบบว่าไม่ได้มีสีลิปอีกแล้วนะคะเนื่องจากว่าเราจะมา swatch ลิปนะคะชาดา ตอนนี้นะคะอยู่กับจอสแล้วนะคะทั้งหมดเจ็ดแท่งแล้วก็เจ็ดสีด้วยกันนะคะเป็นของยี่ห้อ Touch In Sol นั่นเองค่ะแพ็กเกจของเขาเนี่ยเดี๋ยวจะจะเปิดให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงคือเฮ้ยมันดูเก๋มากเลยนะเห็นไหมมันจะเป็นทรงแบบเอออะไรอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็พอเปิดออกมาด้านในนะจ๊ะนี้ ชึบ นางก็จะมีสองฝั่งนะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นดูโอนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องงงนะคะข้างหนึ่งเนี่ยของเขาเขาจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าเป็น liquid ส่วนที่เป็น liquid เนี่ยมันจะเป็นลิปจุ่ม matte นั่นเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งฝั่งเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า gloss นะคะคือจอนว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเออเก๋ดีอะค่ะเพราะว่ามันจะมีสองฝั่งอย่างเช่นบางคนเนี่ยทาลิป matte อาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยฉันทาแล้วฉันไม่รอดเพราะว่าเป็นคนที่ปากแห้งมากทาแล้วแบบอาจจะรู้สึกว่ามันยิ่งแห้งไปกันใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น gloss มาให้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออสบายปากมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะจ๊ะซึ่งอันนี้นะคะจอยก็ได้มาจากร้าน Eve and Boy สาขาสยามสแควร์วันที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ไปเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไม่พูดมากแล้วนะคะเรามาดู swatch ทั้งเจ็ดสีพร้อมกันเลยค่ะ
Reaching out, out, that's all you have to do, do. Reaching out, out, that's all you have to do, do, do. Out, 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 do, do. Come to you if you reach out. My reaching out, out, that's all you have to do, do. Reaching out, out, that's all you have to do. If you reach out, out, that's all you have to do, and it shall come to you if you reach out. My reaching Reaching out, that's all, that's all, that's all you have to do. That's all, that's all, that's all you have to do, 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 do. That's all you have to do, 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 do. Reaching out, that's all you have to do, do. Reaching out, that's all you have to do, do, do. Reaching out, that's all you have to do, and it will come to you if you reach out.
Hello.
Out, out, that's all you have to do, do.
โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือการ swatch lip metallic ทั้งหมด เจ็ด สีของ Touch In Sol นั่นเองนะคะ เป็นยังไงสีสวยไหมจอยคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะกับคนที่แบบชอบลิปที่แบบไม่จำเจค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะออกแนวแบบสว่างแบบแวววาว มีแบบ glitter มีวิงวิงอะไรอย่างเงี้ย คือจอยว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งนะ ขอพูดถึงเนื้อสีกันสักนิดนึงนะคะ คือจอยจะบอกว่าอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตอนที่จอยปาดลงไปบนริมฝีปากก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยเม็ดสีเขาโอเคนะ smooth แล้วก็ pigment เนี่ยดี คือมันเป๊ะมากเลิศมากอยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจาก Eve and Boy แล้วเนี่ยเขาก็มีช็อปของตัวเองด้วยนะคะ เป็นช็อปของ Touch In Sol เลยที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตด้วยค่ะ ยังไงก็สามารถแวะเข้าไปลองกันได้นะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจอจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะจอก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้จอด้วยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย